ครับในสถานการณ์น้ำปี หกห้า เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเรามีมาตรการที่ดำเนินการโดยรัฐบาลที่สั่งการให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำซึ่งมีทั้งหมดอยู่ แปด มาตรการเพื่อรองรับสถานการณ์การขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับแรกก็คือ หนึ่ง ก็คือเร่งเก็บกักน้ำนะครับในช่วงฤดูฝนเพื่อเป็นน้ำต้นทุนไว้ใช้ในฤดูแล้ง สอง ก็คือจัดหาแหล่งน้ำสำรองในพื้นที่ขาดแคลนน้ำสำรวจตรวจสอบพื้นที่ที่มีศักยภาพจะพัฒนาเป็นแหล่งเก็บกักน้ำเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้นะครับ สาม ก็คือการจัดสรรน้ำในฤดูแล้งนะครับติดตามและกำกับให้เป็นไปตามแผนเพื่อให้เกิดผลกระทบและการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคพร้อมจัดทำทะเบียนผู้ใช้น้ำ สี่ วางแผนการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งซึ่งเราได้ดำเนินการวางแผนเพาะปลูกพืชฤดูแล้งแล้วตั้งแต่ปลายฤดูฝนที่ผ่านมาแล้ว ห้า ก็คือเตรียมน้ำสำรองสำหรับพื้นที่ลุ่มต่ำ หก เฝ้าระวังคุณภาพน้ำ เจ็ด ติดตามประเมินผลเพื่อให้ผลการดำเนินงานเป็นไปตามแผนและ แปด ก็คือสร้างการรับรู้สถานการณ์น้ำและการวางแผนบริหารจัดการน้ำซึ่งตามมาตรการที่ได้ดำเนินการทั้ง แปด มาตรการณ ปัจจุบันเนี่ยกรมชลประทานได้ดำเนินการไปแล้ว หก มาตรการนะครับซึ่งมาตรการที่ เจ็ด ในเรื่องของการติดตามและประเมินผลรวมทั้งมาตรการที่ แปด การสร้างการรับรู้สถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำเนี่ยก็อยู่ในในระหว่างการดำเนินการนะครับในช่วงฤดูแล้งที่จะถึงนี้ครับในการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งเนี่ยและเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในส่วนนี้ในการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนนะครับตามลำดับความสำคัญของกิจกรรมการใช้น้ำดังนี้นะครับหนึ่งก็คือจัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นในเรื่องของประปาแล้วก็น้ำกินน้ำใช้ซึ่งต้องมีการจัดสรรน้ำเป็นลำดับต้น สอง ก็คือจัดสรรน้ำเพื่อการรักษาระบบนิเวศในช่วงฤดูแล้งซึ่งรักษาระบบนิเวศเนี่ยก็คือน้ำเน่าน้ำเสียแล้วก็น้ำเค็ม สาม สำรองน้ำไว้สำหรับเพื่อการใช้น้ำในช่วงต้นฤดูฝนนะครับเพื่ออุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ สี่ จัดสรรน้ำเพื่อการเกษตรกรรมนะครับ ห้า จัดสรรน้ำเพื่อการอุตสาหกรรมในส่วนของการจัดสรรน้ำเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยในช่วงแล้งนี้เป็นการจัดสรรน้ำเพื่อ ไม้ผลไม้ยืนต้นและก็พืชต่อเนื่องนะครับที่จะต้องจัดสรรน้ำให้เกษตรกรนะครับการบริหารจัดการน้ำนะครับทางเกษตรกร ควรที่จะมีการติดตามนะครับสถานการณ์น้ำในลุ่มเจ้าพระยานะครับ เนื่องจากว่า ปีนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนหลักมีค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับน้ำการเพาะปลูกจะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามแผนนะครับเพื่อไม่ให้มีการแย่งชิงหรือว่าปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำตามมาตรการหลักๆซึ่งเราจะต้องบริหารจัดการในเรื่องของ น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศเป็นหลักนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมาตรการของกรมชลประทานนะครับในการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งที่ทางเกษตรกรจะต้องให้ความร่วมมือคือประตูน้ำและอาคารเชื่อมต่อที่ดูแลโดยหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะที่รับน้ำจากแม่น้ำโดยโดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ จะเปิดรับน้ำเฉพาะเพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นครั้งคราวนะครับทั้งนี้ไม่สามารถสนับสนุนการเพาะปลูกข้าวนาปังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนจนถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ